ที่ดินหนึ่งไร่หลังบ้านกำลังกลายเป็นพื้นที่สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับเกษตรกรในตำบลวังไซพูน อำเภอวังไซพูน จังหวัดพิจิตร ตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ของสำนักงานพัฒนาชุมชน มีการสนับสนุนการขุดสระ คลองไส้ไก่ ส่งเสริมพันธุ์พืชและปศุสัตว์ที่สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ของเกษตรกรเกษตรกรยุคใหม่ให้เหตุผลที่เข้าร่วมโครงการ เพราะเล็งเห็นความยั่งยืนในการเปลี่ยนวิถีจากเกษตรเชิงเดี่ยวเป็นเกษตรผสมผสาน จากเกษตรเคมีเป็นเกษตรอินทรีย์ จากที่เคยอาศัยน้ำหลากตามธรรมชาติก็มีแหล่งน้ำเป็นของตนเอง
เอออยากอยู่กับกับครอบครัว อยากอยู่กับครอบครัวแล้วไม่ต้องไม่ต้องแบบดิ้นรนที่ว่าจะต้องไปหาอะไรมาซื้อซื้อข้างนอกอะไรเข้ามาเงี้ยก็เลยมาสร้างอาหารก่อน เริ่มแรกผมสร้างอาหารก่อนคือพริกมะเขืออะไรเงี้ยครับใกล้ๆตัวเลยคือ คือบอกแฟนบอกว่า เราเข้าไปทำกับข้าวเราเราไม่ต้อง เราไม่ต้องไปตลาดละ ที่บ้านเราจะมีละอะไรเงี้ยครับ
ไม่เพียงลดรายจ่ายยังสร้างรายได้ด้วยการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ปลอดสารเคมี ตั้งชื่อแบรนด์พอใจตามชื่อของลูกสาว ซึ่งมียอดสั่งซื้อแล้วข้ามปี และแม้มีรายได้ต่อการเก็บเกี่ยวหนึ่งครั้งลดลงเมื่อเทียบกับการทำนาเต็มพื้นที่ แต่มีความมั่นคงมากกว่าและคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ได้หนึ่งเราลดรายจ่ายอยู่แล้วแหละ คือเราเรามีของในครัวเรือนเรากินแล้วแหละ มีปลากิน มีไก่มีมีไข่กินอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนรายได้ก็ผมจะหาเสริมในเรื่องของเอ่อการตอนกิ่งมะม่วงมะนาวมะม่วง หน่อกล้วยบ้าง แต่หน่อกล้วยยังไม่ค่อยเยอะครับ ผมสะสมหน่อกล้วยพันธุ์แปลกๆด้วย แล้วก็ทำข้าว ข้าวมะลิก็ขายครับ ข้าวมะลิข้าวไรเบอรี่ ปีนี้มีข้าวเหนียวเพิ่มมานิดหน่อย ครับกำลังศึกษาเรื่องพันธุ์ว่าพันธุ์ไหนมันเป็นที่นิยมของของคนทานอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด แปลงที่เป็นพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับครัวเรือนในโครงการโคกหนองนาโมเดล ในพื้นที่อำเภอวังไสภูนจังหวัดพิจิตร ที่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อขยายผลให้ประชาชนในพื้นที่ได้นำไปปรับใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง
ก็จะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชนส่วนอื่นว่าการทำโครงการโคกหนองนาเนี่ยมี สิ่งที่ดียังไงนะครับแล้วก็ บุคคลที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ได้ถ่ายทอดวิชาความรู้ที่ได้ไปศึกษาอบรมมาก็สู่พี่น้องประชาชนนะครับจะได้มีความมั่นคงทางอาหาร
นี่เป็นเศษเสี้ยวในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่แผ่ไพศาลสร้างความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประสบกนิกร ดังพระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานไว้ว่า เราจะสืบสาน รักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน